สองสาม
นี่นะคะจะเป็น
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ น้องเบนก็จะทำการทุบหมู
ค่ะ
ทุบหมูกระปุกออมสินกันแล้วทำการฆ่าหมูนะครับ เราก็มาดูกันนะครับ ว่าถ้าเธอทุบหมูออกมาแล้วเนี่ย มันจะมีเงินเนี่ย ประมาณเท่าไหร่ในนั้น
ตัวนี้ประมาณครึ่งเดือนค่ะ
เป็นเงินครึ่งเดือนที่เธอได้ขายหีมานะครับ
เป็นเงิน
กับการที่ว่าเธอลงไปข้างล่างบ่อยๆนะฮะอ้าวหนึ่งสองสาม ตอนนี้หมูก็
หมูเริ่มล้าวแล้วอีดอก
หมูเริ่มลาวฮะแต่ไม่แตกไม่ยอมแตกนะฮะ
ไม่ยอมแตกเพราะนาง
ไม่ยอมแตก ไม่ยอมแตก
เขียนยันมหาอุดไว้
เพราะนางเขียนยันมหาอุดเอาไว้นะฮะตรงใต้ท้องหมู นะฮะไม่รู้จะมียาบ้าไม่รู้นะฮะซ่อนออกมาที่อยู่ในนั้นออกมา
5 บาทอีดอก
โอ้ ใส่โอ้ยมีแบงค์500 อ่ะ
บอกแล้วกูมีแบงค์500ของกูอ่ะ
มีแบงค์ 500ด้วย
กูจำได้ ของกูมีแบงค์ 500นะ
มีแบงค์ 500 ด้วย
นับไปอีดอกถึง5
จ๊ะ
บาท
ตอนนี้เราก็มานับกันนะจ๊ะว่ามีเท่าไหร่ ให้การได้ว่าน่าจะมีอยู่สัก1,000 กว่าบาทนะฮะ
มันก็ดีนะเว้ย
ตอนนี้ ของใหม่แบงค์ใหม่ด้วยเฮ้ยแบงค์ใหม่มาให้กูแลก
เออเดี๋ยวกูเก็บ
โอเคแล้วเดี๋ยวหลังจากการนับปุ๊บเขาจะเอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไรกับชีวิตของเขาจะหาผู้ชาย หรือจะเดินสายจะเล่นอินเทอร์เน็ต หรือเธอจะซื้ออะไรเพื่อกับชีวิตของเขาในเดือนนี้
เป็นอันหรือเปล่า
เป็นชี้เป็นอันหรือเปล่าเราจะมาคอยติดตามชมกันนะครับจาก
แบบว่าไป
อัคนีชีช้ำรายงานสด